สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจมื้อนี้มาเบิงชิ้นงานของ Z เก้าร้อย หมดนี่แหละ ส่วนราคาก็ทักกันเข้ามาถามได้เด้อ ว่าจักบาท พอใจก็ทำบ่พอใจก็ทำ <laughs> มีงานอยู่ประมาณนี้แหละ เบิ่งขอบบังโคลนเนาะ อันนี้เหลือสติกเกอร์ไว้ด้วย เอ บี เอส แล้วก็เคลือบแลกเกอร์ทับ ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้คือกัน เหลือสติกเกอร์ไว้แล้วก็เคลือบทับ แล้วก็มีชิ้นใหญ่ๆนี่เนาะ
ส่งงานให้ฟรีเด้อพี่น้อง
ฮะ มาเฮ็ดหลายกัน ลดหลายนะครับพี่น้อง อันนี้บ่ขัดนะครับบ่ได้ขัดงานเลย จบซ้ำนี่แล้วก็ส่งเลย เบิ่งเอาโลด มันงามอยู่ขี้คร้านขัด <laughs> ผ่านนะครับผ่านผ่านหมดนี่แหละ ราคาก็บ่แพงดอก ทักกันเข้ามา พระเจ้าสิตกใจพุ่นละเรื่องราคา บ้าคือถูกแท้ว่าสิว่าบ่ต้มกูบ่น้อว่าสิว่าเด้ บ่มีต้มนะครับบ่มีต้ม บ่แม่นไก่ให้ไปต้มเฮ็ดหยัง <laughs> เบิ่งเบิ่งขี้โพเบิ่งขี้โพเห็นขี้โพบ่พี่น้องพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ ขี้โพกับความเงาเพิ่นพุ่นน่ะแหม เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งไหมเบิ่งขี้โพพุ่นน่ะโหเฮ็ดอามตามอยู่ พุ่นน่ะ <laughs> เงาหลายเงาหลาย แค่นี้ล่ะ